สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามานำเสนอนี่ค่ะ เราแยกผักสลัดนะคะ แยกยังไงเหรอคะ นี่เมื่อเช้าที่นำเสนอไป ที่เขาจะอยู่ในกล่องเพาะแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเอาเขามาแยกใส่ถาดหลุมแบบนี้ค่ะทุกคน จากอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะ ก็เอามาแยกเป็นช่องละหนึ่งต้น แบบไหนคะ เรามาดูกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ แบบนี้เลย จะมีอยู่สามชนิดนะคะ อันนี้คือ Green Cos ค่ะ นี่ Green Cos ค่ะ แล้วอันนี้คือ Green Oak ฝั่งนี้คือ Red Oak นะคะ ผักสลัดค่ะ เราจะปลูกผักสลัดในโรงเรือนข้างบ้านของเรานะคะ นี่แปลงนี้เลยค่ะ ซึ่งแปลงนี้เมื่อเช้านำเสนอไปแล้วค่ะ เป็นกะหล่ำดอกนะคะ แปลงแรกของเราเป็นผักพื้นบ้านทั่วไปนะคะ ผักบุ้ง ผักคะน้า ต้นหอม ผักชีที่เราชอบกินเราก็ปลูกไปนะคะ ปลูกผักข้างบ้านค่ะ ปลอดสารปลอดภัย อยากกินอะไรก็ปลูกไว้กินเองค่ะ อย่าง Green Cos Green Oak Red Oak พวกนี้ก็ ถ้าสมมติว่าโตแล้ว มีใครสนใจนะคะ ก็มีแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจ นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งแยก อันนี้คือเพาะมาได้แล้ว 7 วันนะคะ ต้นเท่านี้คือ 7 วัน อายุ 7 วันนะคะ แล้วเราจะแยกใส่ถาดแบบนี้อีก 7 วัน แล้วเราจะปลูกลงดินอีก 30 วัน รวมทั้งหมดจะเป็น 45 วันนะคะ เรามาดูติดตามผลของการปลูกผักของเรานะคะ ว่าจะเป็นไปตามที่เราพูดหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ ต้องตามดูคลิปของเราไปเรื่อยๆ นะคะ ว่าผักของเราจะเจริญเติบโตอย่างที่เราพูดไว้ไหม 45 วันคือพร้อมตัดได้ทานนะคะ อันนี้คืออายุ 7 วันนะคะ เราลงถาดวันนี้วันที่ 17 กุมภานะคะ นับไปอีก 7 วัน เราจะปลูกลงดินนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกลงดิน เราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ว่าอยู่ในถาดอีก 7 วัน ผักสลัดของเราจะโตขนาดไหนนะคะ นี่ ดูนะคะ จากอันนี้นะคะ อันนี้คือ 7 วัน อยู่ในนี้ 7 วัน แล้วก็มาแยกใส่ในนี้ วันนี้ยังไม่นับนะคะ เริ่มนับพรุ่งนี้เป็นวันที่ 1 อยู่ในถาดนี้จะอีก 7 วันนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกลงในแปลงค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามดูคลิปที่เราจะทำครั้งต่อไปด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าสนใจนะคะ เราจะทำคลิปให้ดูเป็นระยะระยะจนกว่าเราจะได้เก็บผักทานนะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดูเพจช่องสาวผู้ไทเมิงหนองสูงหน่อยนะคะ ถ้าสนใจก็นี่แหละค่ะ มีคลิปให้เพื่อนๆ ดูเรื่อยๆ นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ